มนส์ <laughs> ดีขึ้นจริงๆครับ ลุงไปทำอะไรให้เนาะถึงดีขึ้นฮะ แบบตอนจะนอนแน่นจมูกทั้งๆที่ไม่มีอะไร แต่ ตันรูจมูก พอนั่งปกติมันก็ไม่เป็น อ๋อแปลว่าเดิมมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ แต่พอเวลาได้ยินเสียงลุงเขาให้หรือฟังภาษาลุงทัน แล้วพอเข้าใจตามหรือเข้าใจตามอย่างดี แค่นี้เอง มันก็จะดีขึ้นแล้วจ้า ถามว่า มันอะไรกันแน่ลุง ฮะ ฮะฮะนะคำตอบสุดท้ายอยู่ที่คุณมนที่ได้รับ เป็นสิ่งที่ต้องการที่สุด เกินความเชื่อเหนือคำอธิบาย เพราะฉะนั้น นั่นคือ feeling หรือ feeler ในตัวคุณเอง จะต้องรู้เองเพียงแค่เปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนความรู้สึก นะกับสิ่งที่ไม่ดีที่เดิมๆมานะครับ อยู่ๆมันก็รูโล่งจมูกเลยเห็นไหม นี่แหละก็คือ พลานุภาพของพลังงานบริสุทธิ์ จากลุงงอก โดยลุงงอก และกับใครก็ได้ในโลก in the world of Thailand at everywhere everyone อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ ดีใจด้วยครับที่ได้รับสิ่งที่ ไม่น่าจะ ไม่ซื้อไม่ขาย แต่ได้ผลเกินคาดแมนบอ จบข่าวครับผม